สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุยส์ สติลจากเมลสปอร์ตเปิดเผยแผนการของอาร์เนอร์สล็อตกับบทบาทที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับเจเรมี่ฟริมปองในทีมลิเวอร์พูลหลังจากนี้ การฟื้นตัวของฟรอมปองนั้นดีมากและเร็วๆนี้เลย ที่เขาเตรียมที่จะกลับมาได้แล้ว แต่อาจจะยังไม่พร้อมลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้ แต่ผมคิดว่าเขาจะกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หรืออย่างน้อยก็ภายในสัปดาห์หน้า เขากลับมาลงสนามหญ้าฝึกซ้อมแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วในยิมมาได้ระยะหนึ่งแล้ว และสิ่งที่ผมได้ยินมานั้นค่อนข้างน่าสนใจเลย เกี่ยวกับบทบาทของเขาในทีมจากนี้ เจเรมี่ฟริมปองไม่ได้ถูกคาดหมายให้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา แต่เขาถูกมองว่าจะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในตำแหน่งปีกขวามากกว่าไปเล่นฟูลแบ็ก และนี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่อาร์เนอร์สล็อตจะลองใช้งานเจเรมี่ฟริมปองให้เล่นในตำแหน่งนี้ และทดสอบว่าเขาจะสามารถเล่นได้หรือไม่อีกด้วย Anfield Index มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมเปิดการเจรจาเพื่อเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับแบ็คขวาของเซลตาบีโก มีการพบเห็นทีมแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลบ่อยครั้งมากในฤดูกาลนี้ที่สนามบาไลดอสของเซลตาและคาดว่าผู้เล่นที่พวกเขากำลังให้ความสนใจอยู่นั้น ก็คือออสการ์มินเกซาแบ็คขวา ยี่สิบหก ปีนั่นเอง ซึ่งสัญญาปัจจุบันของแบ็คขวาทีมชาติสเปนรายนี้กำลังจะหมดลงในซัมเมอร์หน้านี้ และเขาจะสามารถตกลงทำสัญญาล่วงหน้าได้ในเดือนมกราคมนี้ และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ เพื่อเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเขาในตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึงนี้ โปรไฟล์ของมินเกซ่านั้นดึงดูดความสนใจทีมงานของลิเวอร์พูลอย่างมาก เขาเป็นกองหลังที่จัดว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นอเนกประสงค์เลยทีเดียว เพราะเขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็กซ้ายขวา และเล่นในตำแหน่งปีกขวาหรือวิงแบ็กได้อีกด้วย เอ็ดดี้ฮาวยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า ณ ตอนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเขายังคงได้รับผลกระทบจากการขายอเล็กซานเดอร์อีซักให้กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แน่นอนว่ามันเป็นซัมเมอร์ที่ยากลำบากกับทุกคน และผมพูดไว้ตอนนั้นเลยว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณเสียผู้เล่นอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักไป ซึ่งเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก ทีมของคุณก็จะได้รับผลกระทบจากเรื่องนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเอาใครมาแทนเขา แต่นั่นเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่หาคนมาแทนได้ยากมากๆจริงๆ เอ็กเครมคอนนูมีรายงานว่าลิเวอร์พูลมีแผนสำรอง หากพวกเขาไม่สามารถคว้าตัวมาร์เกฮี กองหลังจากคริสตัลพาเลสมาร่วมทีมได้ในเดือนมกราคมนี้ทัน ตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะลองพยายามอีกครั้ง เพื่อคว้าตัวมาร์เกฮีมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ และพวกเขายินดีที่จะจ่ายเงินตามจำนวนที่คริสตัลพาเลสเชื่อว่าเหมาะสม และเห็นด้วยในการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมกลางฤดูกาลนี้ แต่หากพวกเขาไม่สามารถคว้าตัวมาร์เกฮีมาร่วมทีมได้ในตลาดซื้อขายรอบ สอง หน้าหนาวนี้ นิโคชลอตเทเบกเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายของโบรุเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นผู้เล่นที่พวกเขาให้ความสนใจไม่แพ้มาร์เกฮีเช่นกัน
เจมส์ เพียสจาก The Athletic ยืนยัน ลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ แต่ทุกอย่างอาจจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นเท่านั้น ลิเวอร์พูลแจ้งกับทางรามีอับบาส เอเย่นของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แล้วว่า พวกเขาจะไม่ปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมในตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน แต่พวกเขาก็ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจแก่ผู้เล่นอย่างเต็มที่ว่า เขาจะต้องการเลือกอนาคตของเขาอย่างไรต่อไป ผมคิดว่าตอนนี้สถานการณ์ขึ้นอยู่กับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นอย่างมาก เพราะลิเวอร์พูลยืนกรานว่าไม่อยากเสียเขาไป ดังนั้นเรื่องนี้จะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อเขาพยายามอย่างหนักเพื่อย้ายทีมในเดือนมกราคมเท่านั้น และคงต้องรอดูกันต่อไปว่า หลังจากที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กลับมาแล้ว สถานะของเขาในทีมนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกด้วย อินดี้ไคล่านิวส์มีรายงานว่า ถึงตรงนี้ไม่มีอะไรการันตีแล้วว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีมได้ในเดือนมกราคมนี้ กองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้รู้ดีว่า เขากำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในเวลานี้ และเจ้าตัวเองก็กำลังชั่งน้ำหนักดูว่า การเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้าจะให้ผลประโยชน์ทางการเงิน หรือค่าเหนื่อยมากกว่าการเซ็นสัญญากับสโมสรอื่นในเดือนมกราคมหรือไม่ คริสตัลพาเลสไม่ต้องการขายมาร์คเกฮีออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ แต่มันก็มีความเป็นไปได้หากว่าข้อเสนอที่พวกเขาได้รับนั้น มากพอที่จะทำให้พวกเขาไม่อาจมองข้ามไปได้ แม้ว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมของพวกเขาจะไม่เห็นด้วยก็ตาม พาเลสเชื่อมั่นในฝีมือในการคุมทีมของกลาสเนอร์ พวกเขามองว่าระบบการเล่นของทีมนั้นจะสามารถนำใครเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเกฮีได้เช่นกัน ลุยส์ สตีล เมลสปอร์ตเปิดเผยว่าสถานการณ์ระหว่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และอาร์เนอร์ สล็อตพร้อมกับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าไหร่นัก แม้ว่าจะได้รับการแก้ไขไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น เท่าที่ผมทราบความขัดแย้งระหว่างพวกเขา คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และอาร์เนอร์ สล็อตนั้นยังไม่จบลงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สถานการณ์ดูดีขึ้นบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือใน ห้า วันที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงมีปัญหาอยู่ ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และลิเวอร์พูลอาจจะตกลงกันเรื่องการย้ายทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์หน้า และจากบทสนทนาที่ผมได้พูดคุยกับคนภายในสโมสรในช่วง สิบ วัน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ปัญหานี้ลึกซึ้งกว่าแค่การถูกดรอปเป็นตัวสำรองของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เท่านั้น ถึงแม้โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่เคยพูดออกมาตรงๆ แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ค่อยประทับใจกับการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และโดยเฉพาะการที่ฟลอเรียนเวียสและอเล็กซานเดอร์ อิซักถูกยกให้เป็นผู้เล่นที่จะเป็นอนาคตของสโมสรต่อไปจากนี้ ในเกมเยือนแฟรงก์เฟิร์ต โมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกม และเขาน่าจะทำประตูให้ฟลอเรียนเวียสได้ แต่เขาทำไม่ได้ เขาดูหงุดหงิดหลังจบเกม และคืนนั้นเองที่เขาลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลออกจากโปรไฟล์ Twitter ของเขา เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ และความหงุดหงิดก็ค่อยๆสะสมมาตั้งแต่นั้นจนถึงตอนนี้